สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย แบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น PT เต็มที่เต็มพลัง
คุณผู้ชมครับบ่ายโมงครึ่งวันนี้ศาลปกครองกลางได้นัดคู่กรณีก็คือทางฝั่งผู้ฟ้องผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ถูกฟ้องคือกสทช.ไปนัดฟังคำตัดสินนะครับที่ศาลปกครองกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นมีการฟ้องร้องกสทช.ว่าการประมูลใบอนุญาต 3G ที่ผ่านมามีการแข่งขันเป็นธรรมและเสรีหรือไม่รวมทั้งขอให้มีคำสั่งในการคุ้มครองชั่วคราวการออกใบอนุญาตด้วยแนวทางที่ศาลจะตัดสินออกมานะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกัน3แนวทางครับโดยถ้าหากเราไปดูแต่ละแนวทางควบคู่ไปกับการดำเนินการของทางกสทช.ว่าถ้าหากศาลตัดสินออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทางกสทช.จะมีการดำเนินการอย่างไรสามารถสรุปได้เป็น3แนวทางแนวทางแรกคือกรณีศาลรับฟ้องและก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาถ้าเป็นกรณีนี้นะครับคุณฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการของกสทช.ก็บอกว่าจะทำให้กระบวนการ 3G ทั้งหมดนั้นต้องยุติทันทีพร้อมทั้งเริ่มกระบวนการแก้ไขประกาศกสทช.ว่าด้วยหลักเกณฑ์การประมูลใหม่ซึ่งถ้าหากมีการแก้ไขจริงๆสิ่งที่ทางกสทช.จะให้ความสำคัญในการพิจารณาแก้ไขเป็นอันดับแรกก็คือราคาตั้งต้นและถ้าหากเป็นแนวทางนี้ก็คาดว่าคงใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ 5-6 เดือนในการจัดประมูลอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องผ่านกระบวนการแก้ไขผ่านกระบวนการเสนอบอร์ดกทค.ผ่านกระบวนการเสนอบอร์ดกสทช.ชุดใหญ่รวมถึงต้องมีการจัดทำประชาพิจารณ์ด้วย นอกจากนี้ครับในแนวทางที่2ที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือหากศาลไม่รับฟ้องอันนี้ก็คือทุกอย่างจะสามารถเดินหน้าได้ตามกำหนดและทางกสทช.จะเร่งออกใบอนุญาตให้ทันภายในระยะเวลา 90 วันหลังจากการประมูลก็คือให้ทันก่อนวันที่ 18 มกราคมปี 56 พร้อมทั้งเร่งรัดเรื่องของการเจรจาเงื่อนไขการกำหนดอัตราค่าบริการขั้นสูงให้ถูกลง 15-20% ส่วนแนวทางที่3ครับก็คือกรณีศาลรับฟ้องแต่ว่าไม่ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวออกมาอันนี้จะถือว่าเป็นกรณีที่ค่อนข้างจะหนักใจพอสมควรครับเพราะทางกสทช.ก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อดีหรือว่าไม่เดินหน้าต่อดีเพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักงานกสทช.ก็จะเสนอให้บอร์ดกทค.พิจารณาก่อนว่าจะดำเนินการออกใบอนุญาตต่อไปหรือไม่ให้ทันในระยะเวลา 90 วันตามที่ประกาศกำหนดเอาไว้ หรือว่าจะรอให้ศาลมีคำตัดสินก่อนแล้วค่อยดำเนินการออกใบอนุญาตเพราะว่าการออกใบอนุญาตให้ทั้งที่ศาลยังไม่ได้มีคำตัดสินอาจจะทำให้ผู้ประกอบการภาคเอกชนเกิดความหวาดระแวงผลคำตัดสินและอาจจะกลัวและก็ไม่กล้าดำเนินการลงทุนต่อก็เป็นไปได้นะครับอันนี้คือ3แนวทางแต่ว่าถ้าหากดูจาก3แนวทางนี้ไปดูมุมมองของบรรดานักลงทุนแล้วก็โบรกเกอร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะออกมาในแนวทางที่2ก็คือศาลไม่รับฟ้องนะครับสะท้อนผ่านยังความเชื่อมั่นของบรรดาหุ้นในกลุ่มสื่อสารที่วันนี้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะหุ้นที่ยังไม่ได้ขึ้นมาหนักๆก่อนหน้านี้อย่างทาง DTAC กับทาง InTouch ส่วนหุ้นที่ขึ้นมาหนักแล้วก่อนหน้านี้อย่าง Advance เมื่อวันศุกร์ก็ขึ้นไปประมาณ 4-5% วันนี้ก็เลยเจอแรงเทขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นบ่ายโมงครึ่งวันนี้จับตาดูให้ดีครับใครที่ลงทุนเอาไว้ในหุ้นกลุ่มสื่อสารรวมถึงใครที่อยากใช้บริการ 3G เพราะว่าถ้าหากออกมาในแนวทางที่2จริงๆก็น่าจะทำให้คนไทยสามารถได้ใช้บริการเร็วที่สุดของบริการ 3G บนคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็จะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมหรือว่าอย่างช้าช่วงต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ประโยชน์อย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมครับสำหรับบริการ 3G ถ้าหากว่าสามารถดำเนินการได้จริงๆก็แน่นอนว่าจะทำให้บรรดาแอปพลิเคชันต่างๆนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะตลาดด้าน IT นะครับเดี๋ยวจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของการจับไม้จับมือรวมถึงการเดินหน้างานยักษ์ใหญ่ในช่วงต้นปีหน้าอย่างงาน Thailand Game Show จะมีอะไรดีๆรอคุณหนูอยู่บ้างเดี๋ยวติดตามได้นะครับแต่ก่อนจะไปดู Thailand Game Show ครับผมมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งประกาศออกมาล่าสุดช่วงเช้าวันนี้จากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับปรากฏว่าแนวโน้มเงินเฟ้อณขณะนี้ก็ถือว่าอยู่ในกรอบครับแล้วก็อาจจะมีการต่ำกว่าที่มีการคาดหมายเอาไว้จากทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยซ้ำ เงินเฟ้อในเดือนพฤศจิกายนครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมาเพียง 2.74% เท่านั้นเทียบกับพฤศจิกายนของปีก่อนและถ้าหากว่าเทียบกับเดือนตุลาคมของปีเดียวกันนี้ปรากฏว่ามันปรับลดลงมาครับ 0.35% อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือนที่เงินเฟ้อเทียบเดือนต่อเดือนแล้วมันปรับลดลงมาได้ครับก็เลยทำให้ทางปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณวัชรีวิมุกตายนคาดการเอาไว้ว่าเงินเฟ้อทั้งปีนี้คงจะไม่เกิน 3% ครับจากกรอบที่มีการคาดการเอาไว้อยู่ที่ 3-3.4% เหตุผลสำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อปรับลดลงมาได้เป็นเพราะว่าราคาน้ำมันปรับลงมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้รวมถึงทิศทางของเศรษฐกิจโลกยังคงอยู่ในภาวะชะลอตัวขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีมาตรการในการตรึงราคาสินค้าออกมาเลยทำให้เงินเฟ้อปีนี้เป็นไปตามที่คาดการณ์กันเอาไว้แล้วก็ต่ำกว่าคาดซะด้วยซ้ำในบางช่วง ส่วนปี 2556 จะเป็นยังไง เงินเฟ้อคาดเอาไว้อยู่ในกรอบ 2.8 ถึง 3.4% ครับแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท แต่ท่านปลัดวัชรีเชื่อว่าบรรดาผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมีการบริหารจัดการรองรับกับนโยบายของภาครัฐไปล่วงหน้าแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้และไม่ส่งผลกระทบต่อต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นมากจนเกินไปนักจนส่งผลกระทบต่อราคาสินค้านะครับ ช่วงนี้พากลับไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับการแถลงข่าวในการจัดงาน Thailand Game Show ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 11-13 มกราคม ปี 2556 ก็เป็นช่วงพอดีครับที่เป็นการจัดงานวันเด็กแห่งชาติด้วยจะพาไปดูกันว่างาน Thailand Game Show 2013 จะมีอะไรเป็นไฮไลท์รอน้องๆและผู้ปกครองอยู่บ้างติดตามได้จากคุณวิทินันท์นาหิมนะครับคุณวิทินันท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนายครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ Digital Gateway นะครับในย่านสยามครับอยู่ที่ชั้น 4 หรือว่าสตูดิโอของแบไต๋ไฮเทคนะครับก็เป็นรายการไอทีที่ on air อยู่ในช่อง Nation Channel แล้วก็ในเครือ Nation ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวตอนช่วงสักประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยทางผู้ใหญ่หรือว่าทางกรรมการผู้จัดการแล้วก็บริษัทเอเจนซี่ต่างๆรวมทั้งบริษัทโชโนลิมิตแล้วก็ NBC นะครับก็คือในเครือ Nation เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังเตรียมที่จะเตรียมเวทีแล้วก็รวมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับก่อนที่จะมีการแถลงข่าวขึ้นในเวลาบ่าย 2 โมงพูดในเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างครั้งใหญ่นะครับซึ่งปกติแล้วเขาก็จัดกันมาอยู่ด้วยกันทุกปีแต่ว่าปีนี้นั้นสำหรับมหกรรมเด็กเล่นเกมครั้งที่ 7 หรือที่รู้จักกันในนามของ Thailand Game Show 2013 นะครับเขาก็จัดขึ้นที่ศูนย์เทศกาลและการประชุมไบเทคบางนานะครับในช่วงของเทศกาลวันเด็กครับวันที่ 11 12 13 มกราคมปีหน้านี้ซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงบ่าย 2 เนี่ยเขาก็จะมีการแถลง จุดยืนก็ขออภัยแถลงไฮไลท์ต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ในครั้งนี้นะครับเขาใช้ธีมงานในชื่อว่า ASEAN Connect นะครับซึ่งปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทาง Thailand Game Show เนี่ยเขาจะจัดงานโดยจะมีผู้พัฒนาเกมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นจากต่างประเทศในประเทศอาเซียนเองเนี่ยเดินทางเข้ามาที่เมืองไทยเลยนะครับเพื่อที่ จะไปดูกันว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีค่ายไหนนะครับที่ว่าผู้ผลิตและพัฒนาซอฟต์แวร์เกมของเมืองไทยจะไปจับมือกับเขาเพื่อที่จะทำเกมที่พัฒนาในด้านของทักษะความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนของเมืองไทยเราเนี่ยฮะนำมาใช้พัฒนาต่อไปซึ่งงานนี้นอกจากจะมีของค่ายเอเชียซอฟต์ก็ยังมีของแพลนอินเตอร์ด้วยนะครับซึ่งจะมีหลายบริษัท development เนี่ยเดินทางมาร่วมกันในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงเพื่อจัดหาทิศทางในการจัดงานที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณวิทินันท์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีการประเมินตัวเลขเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับจากทางคุณอดิศักดิ์ ลิมพรุ่งพัฒนกิจกรรมการผู้อำนวยการของ Nation Broadcasting Corporation ครับว่าอุตสาหกรรมเกมของบ้านเรานั้นนับวันจะยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับอย่างตัวเลขล่าสุดนะครับปีที่ผ่านมาคิดว่าอุตสาหกรรมเกมทุกรูปแบบในประเทศไทยรวมกันเนี่ยน่าจะมีมูลค่าสูงถึง 13,000 ล้านบาทโดยเฉพาะตลาดเกมออนไลน์อย่างเดียวก็มีมูลค่าสูงถึง 5,000 ล้านบาทแล้วครับและด้วยกระแสการเติบโตอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้มั่นใจว่าปีนี้ทั้งปีตลาดรวมของเกมไทยจะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นอีก 20% คิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า 18,000 ล้านบาทและพอประเทศไทยเข้าสู่ตลาด AEC ในปี 58 ก็จะทำให้มีผู้ผลิตและผู้บริโภคในตลาดเกมเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยเท่าด้วยกันแต่ก็มั่นใจครับว่าผู้ประกอบการของไทยนั้นจะยังสามารถเป็นผู้นำในระดับต้นๆได้ไม่ยากเพราะด้วยสภาพภูมิศาสตร์รวมถึงไทยเองก็เป็นศูนย์กลางของอาเซียนและที่สำคัญครับเรามีนวัตกรรมรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถผลิตเกมที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจกาเอาไว้ในปฏิทินก่อนนะครับ 11-13 มกราคมปี 56 เจอกันได้ที่ไบเทคบางนากับมหกรรมเด็กเล่นเกมครั้งที่ 7 ครับ ปิดท้ายครับดูบรรยากาศการลงทุนของหุ้นไทยในวันนี้กันหน่อยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สดใสเหลือเกินครับเพราะว่าหุ้นไทยยังคงเดินหน้าทำสถิติสูงสุดในรอบ 16 ปีอย่างต่อเนื่องล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ปิดตลาดบวกขึ้นมาอีก 6.46 จุดครับดัชนีปิดครึ่งเช้าไปที่ 1,330.50 จุดมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นครับ 15,919 ล้านบาทค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่ที่30บาท67ถึง70 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเมกบวกขึ้นมา 84 เซนต์อยู่ที่ 88.91 ดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ทรงๆตัวครับราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 24,900 ขายออกบาทละ 25,000 ส่วนรูปพรรณขายออกบาทละ 25,400 บาท พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ